ສະບາຍດີ LT Vision เหล้าขาวลาว ส่งออกไปไกลถึงจีน เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ บริษัทผลิตเหล้าขาวเมืองคงเซโดนจำกัด ลงนามสัญญาร่วมธุรกิจระยะเวลา 1 ปี กับบริษัทการค้ากวางโจวจำกัด และบริษัทปักกิ่งสีเชียง ยุ้ยหลงจำกัด และบริษัทปักกิ่งสีเชียง ยุ้ยหลงจำกัด เพื่อนำผลิตภัณฑ์เหล้าขาวเมืองคงเซโดน ซึ่งเป็นสินค้าพื้นเมืองขึ้นชื่อของแขวงสาละวันไปจำหน่ายที่จีน โดยใช้ช่องทางออนไลน์ โดยมีท่านภูธง คำมณีวงศ์รองเจ้าแขวงสาละวัน ท่านสมัย โพธิสาร เจ้าเมืองเมืองคงเซโดน ผู้แทนบริษัทจีน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ท่านไสยศักดิ์ พานทอง รองประธานบริษัทผลิตเหล้าขาวเมืองคงเซโดนจำกัด ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ว่าโรงงานผลิตเหล้าขาวเมืองคงเซโดนก่อตั้งขึ้นในปี 2545 โดยการเรียนรู้และสืบทอดมรดกถิ่นกำเนิดเหล้าขาวหม้อเล็ก ที่บ้านนาแพง เมืองคงเซโดน แขวงสาละวัน ต่อมาในปี 2547 ได้เปลี่ยนมาใช้ระบบ 2+3 ก็คือประชาชนรับผิดชอบพื้นที่และแรงงาน บริษัทรับผิดชอบเงินทุน ยานพาหนะ และการตลาด ในปี 2548 ผลิตภัณฑ์เหล้าขาวเมืองคงเซโดนได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และได้รับรางวัลโล่ทองคำจากสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว และได้รับการรับรองเป็นสินค้า 1 เมือง 1 ผลิตภัณฑ์หรือ ODOP ในปี 2563 เหล้าขาวเมืองคงเซโดนเป็นสินค้าที่ปรากฏในคำขวัญของแขวงสาละวันครับ ก็คือหมากพร้าวนาไซ ปิ้งไก่นาปง เหล้าขาวเมืองคงเซโดน รำวงสาละวัน บริษัทจึงนำเสนอภาครัฐในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมต้มเหล้าขาวหม้อเล็กแบบชุมชนที่จะช่วยรักษาถิ่นกำเนิดและมรดกผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่มีมาอย่างยาวนาน และสร้างรายได้ให้กับประชาชนและภาครัฐอย่างเป็นระบบ รวมถึงตอบสนองความต้องการทั้งภายในและต่างประเทศ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี